มึงฟังเดี๋ยวกูบูมนี่กูบูมอ่ะชนะหมดแค่นั้น เดี๋ยวกูจะพูดว่า มึงมาฟังนะกูจะพูดว่า ลัคกี้แก๊ง1 2 3
มึงไปฟังเขาบูมหนุ่มไอ้เหี้ยที่นี่มันเรียกพ่อกูอยู่นั่น
ลัคกี้แก๊ง1 2 3แล้วมึงพูดคำว่าสู้คำเดียวขอเป็นคำที่ดังที่สุดเท่าที่มึงจะพูดได้โอเคปะ กูไม่รู้นะเว้ยมึงฟังกูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงอ่ะ เก่งหรือว่าเจ๋งมาจากไหนแต่จำไว้ถ้ามึงเก่งอ่ะคนเดียวอ่ะมึงก็ไปได้แค่คนเดียวเว้ยแต่ถ้ามึงสามัคคีกันเมื่อไหร่อ่ะความเก่งเนี้ยมันจะกระจายสู่ทุกคน และมึงจะ ชนะ มาได้ง่ายๆโดยที่มึงจะไม่เหนื่อยเลยเว้ยจำไว้อย่าแบกคนอื่นไว้จงเดินไปพร้อมกับทุกคน และคว้ามันมาให้ได้ ลัคกี้แก๊ง1 2 3
สู้
บ้านแม่งเลยป่ะ
ไป
ไปไม่ไปว่ะไอ้เหี้ย
ไป
ไปว่ะไปว่ะไอ้สัตว์
ไปว่ะไอ้เหี้ย
ไปดิเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไม่มึงไอ้ตีไปใส่สูตรเขาเลยเหี้ย
เอาแล้วมันเอาแล้วเขาไปดูว่าไปแล้วครับ LK ตอนนี้บุกโคอีขึ้นมาตอนนี้ลงแล้วเอาโห
แล้วชนกันตายไปหนึ่งครับ
คุณตีขึ้นไปดูหน่อยคุณแจ็คครับขึ้นไปดูใกล้ๆหน่อยครับคุณแจ็คฮัลโหลโทษทีครับ
ทำมันเล่นเดินยิงช่วยเพื่อน
นี่แหละครับคุณแจ็คสวยงามครับ
อย่าให้ไม้เล่นยิงไม้
ขึ้นไปหน่อยได้ปะแจ็คขึ้นไปหน่อยได้ปะมัน
ไอ้ลงเล่นตบหน่อยนะไอ้ลงเล่นตบ
ยากันด้วย
ตรงนี้สวยแจ็ค
กินยา
ขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไปบนเนิน
ระวังไม้ระวังไม้โคอีระวังไม้ค่อยๆ
เฮียชุบ
ไป
ชุบเลย
ชุบด้วย
ตายแล้วเฮีย
โคอีชุบด้วยโคอีโคเพื่อนโคอีโคสวยอีเบสสวยโคอีไอ้เฮีย
เฮ้ยมันชุบมาเฮ้ย
ระวังอย่าเล่นไม้ไก่เบลไอ้เฮียมึงเห็นป้าเพื่อนตายอ่ะไอ้เฮียชุบด้วยโคอี
สวย
ไอ้เฮียมึงเป็นปืนแล้วไอ้สัตว์
มันเกินน้ำมันเกินน้ำมันเกิน
ชุบเพื่อนรอดูอยู่
ฝั่งซ้าย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ชุบเพื่อนเอง
เฮ้ยโอเคเลยฝั่งซ้าย
ชุบ ยิงแล้วสวย
ไอ้เหี้ย
ชักต้องลง
ยิงแล้ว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 
ลง
ชักต้องลงแล้วจังหวะเนี้ยไปห่อมาเลยแล้วไปเลย
เกิด
ห่อแล้วไปก่อนเลย ไหวน้ำเงินไหวจัดเลยไหวยาวเลยม่วงหมดแล้ว
ชุบเพื่อนดิ
เหี้ยห่อแล้วไปเลย
อุ้มแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงกระจอกเกินไปว่ะไอ้เหี้ยมึงกากเกินว่ะ
กูกันไอ้เหี้ยกูตาย
มึงชุบเพื่อนดิ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ยเหี้ย
มึงชุบเพื่อนดิมึงชุบบอลดิ
ชูเบงชูเบงชูเบง
เฮ้ยมึงห่อรีบไปตำรวจจะมา มึงช้าแล้วเฮ้ยนาน
ไอ้ควายบอสชุบบอสไปอุ้มไป
ชุบอยู่ชุบ
ไอ้กระจอกไอ้บ้าลอยเหี้ยอะไรไม่ได้ห่อมัน
เร็ว
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลยไปอุ้มไปเลยอีกศพหนึ่งเบา เฮ้ยตรงศพอุ้มไปอุ้มไปดีเนี่ยไอ้ท่อมอุ้มไป
ขอยาดอกน้ำเงินกืนไอ้สัตว์ ขอยาดอก
เร็วตลอดมาแล้ว มันใช่แอคแล้ว เร็วแอคไม่ได้ตลอดมามืดมาแบบลืมๆแล้ว
เจ้าหอมไม่ติดได้ศพดิ
โกยไอ้เคียมึงทำให้กูเสียใจ
เจ้าหัวไฟโง่
อยู่แล้วอยู่แล้วเกินกันแล้ว
เหี้ยตกทำเหี้ยอะไร
มันเกินกันแล้ว
เฮ้ยรีบมารถขึ้นมารถขึ้น
กว่าจะได้น้ำมันเหี้ย
ลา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 แล้ว
มันเกินกันแล้วแหละมันเกินกันแล้วแหละ
ไปอุ้มไปไอ้เหี้ยไป
เฮ้ยมันจริงแล้วเฮ้ยมึงต้องยิงตำรวจก่อนไม่งั้นมันไปไม่ได้นะ ไปยิงตำรวจก่อนไปยิงเพื่อนไอ้ชักเออ
ไอ้ตีมึงเงียบปากนี่เฮีย
ไอ้เหี้ยสั่งเหมือนเป็นแก๊งตัวเองอะ
ไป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 ไอ้เหี้ย
เฮียหมดเลยอ่ะไอ้สัส
หมดไม่เหลือ ไม่เหลือเลย
ลบ400,000